เด็กๆ จ๊ะ ครูจะบอกให้ ท่านนบีสอนไว้ จงจำให้ดี ซุบฮานัลลอฮ์ วะบิฮัมดิฮี ท่องสัก 100 ที ความดีไม่น้อย สรรเสริญบ่อยๆ ว่าอัลลอฮ์เลิศยิ่ง ความดีที่ได้รับคงนับไม่ไหว แม้ความผิดมากมาย อัลลอฮ์ให้หายหมดเลย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรามาทบทวนพยัญชนะในภาษาไทย 44 ตัวกันนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ได้ออกเสียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ กอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
คอคน
คอคน
ฆอระฆัง
ฆอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ฉอฉิ่ง
ฉอฉิ่ง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ฎอชฎา
ฎอชฎา
ตอปฏัก
ตอปฏัก
ฐอฐาน
ฐอฐาน
ทอนางมณโฑ
ทอนางมณโฑ
ฒอผู้เฒ่า
ฒอผู้เฒ่า
ณอเณร
ณอเณร
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ทอทหาร
ทอทหาร
ธอธง
ธอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
ภอสำเภา
ภอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
ลอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
ศอศาลา
ศอศาลา
ษอฤๅษี
ษอฤๅษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
ลอจุฬา
ลอจุฬา
ออ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก
ตาโต
ตาโต
มาชาอัลลอฮ์ เก่งมากๆ เลยค่ะ